Made in Thailand.
เอาละครับคุณผู้ชมชาว Made in Thailand แล้วก็อโนตครับวันนี้ผมพาคุณผู้ชมอยู่ที่ตลาดคลองหลอนั่นเองครับวันนี้เนี่ยผมจะมาหาพี่ชายคนหนึ่งครับชื่อว่าพี่ตึงนะฮะคนคนนี้เนี่ยเป็นเจ้าของไอเดียที่ทำรถจักรยานชื่อว่ารถจักรยานไฮดรอลิกนะฮะหรือว่า Low Rider นั่นเองแต่ว่าตอนนี้เนี่ย ผมยังไม่รู้เลยว่าพี่เขาอยู่ไหนนะฮะและจักรยานที่ว่าเนี่ยเนี่ยจะหน้าตาเป็นยังไงอันนี้ไม่รู้จริงๆต้องหาก็ เออคุณผู้ชมฮะผมว่า ผมเจอแล้วครับเดี๋ยวไปคุยกับพี่เลยดีกว่าตามมาแล้ว นะครับคุณผู้ชมตอนนี้ก็มายืนอยู่ที่หน้าร้านพี่ตึงแล้วนะฮะก่อนที่เราจะไปดูเจ้าจักรยานไฮดรอลิกเนี่ยนะครับเดี๋ยวต้องถามพี่ตึงก่อนว่าจริงๆพี่ตึงเนี่ยประกอบอาชีพอะไรครับ
ขายเสื้อผ้าแนวเด็กฮิปฮอปเนี่ยครับ
ครับผมเป็นแบบฮิปฮอปเลย
ครับ
ที่ตลาดคลองหลอดนี้
จริงๆแล้วมันเป็น
ใช่ไหม
street มีทุกแนวฮะ
ครับผม
hip skate punk มีหมดเลย
ครับผม
ครับ
แล้วไปไปมาๆยังไงพี่ถึงได้มาทำจักรยานนะ
ผมอยากจะมีที่แบบว่าที่เขามีแล้วเห็นปุ๊บเฮ้ยเอามาที่ไหน
ครับผม
บางอย่างอะครับมันมีคำพูดหนึ่งมีตังค์ซื้อไม่ได้
ครับผม
นั่นแหละครับ
ก็คือเราก็อยากที่จะมีของที่แบบทำตามความฝันเรา
ใช่
ว่าอย่างนั้นเถอะใช่ไหมครับ
ใช่
จากความฝันและแรงบันดาลใจของพี่ตึงและก็ความมุ่งมั่นที่อยากต่อยอดความคิดของตัวเองให้เป็นจริงนะครับ ก็เลยคิดตกแต่งดัดแปลงรถจากจักรยานธรรมดา ให้กลายเป็นรถจักรยานไฮดรอลิก Low Rider คันนี้ได้สำเร็จนั่นเองครับ และที่น่าทึ่งมากไปกว่านั้น ยังเป็นคนที่สองของโลกครับ ที่เป็นคนคิดค้นจักรยานไฮดรอลิกคันนี้ ให้ขยับไปตามจังหวะได้เหมือนมีชีวิตอีกด้วยครับ
นี่ใช่ไหมครับพี่ถึงฮะจักรยานที่บอก
ครับ เออคันนี้มันเป็น ความพิเศษของมันคือไฮดรอลิกครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเราทำความเข้าใจก่อนพี่ถึงผมเชื่อว่าคุณผู้ชมหลายๆคนอาจจะยังสงสัยว่าไอ้ไฮดรอลิกเนี่ยจริงๆมันคืออะไรครับพี่
จริงๆแล้วคำว่าไฮดรอลิกเนี่ยมันใช้จากน้ำมัน
ครับผม
ครับแล้วก็อีกศัพท์หนึ่ง hydromatic
ครับผม
hydromatic จะใช้ลมส่วนของผมศัพท์ตรงคือ
อ๋อ
hydromatic ก็คือลมที่ใช้กับ อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ทุกอย่าง
ครับผม
ครับ
แล้วก็แน่นอนว่าใช้เพื่อการขับเคลื่อนเจ้าตัวเนี้ยใช่ไหมฮะ
ครับก็คือทำให้มันเต้นได้มีชีวิต
ให้มันเต้นได้
ใช่มีชีวิต
จินตนาการคุณผู้ชมเหมือนกับรถของต่างประเทศกับของไทยเราที่แบบเคยมีคนใช้คนเล่นกันคือรถมันจะขยับได้เต้นได้
ใช่ครับอันนั้นจะเป็นรถยนต์แต่อันนี้มาในรูปแบบจักรยาน
ครับผม ในรูปแบบจักรยานด้วยเดี๋ยวนะฮะพี่ตึงผมอยากรู้จริงๆก่อนที่มันจะมาเป็นสภาพสวยขนาดนี้เนี่ยนะฮะก่อนหน้านี้มันเป็นจักรยานอะไรครับพี่
ใช่ฮะ ก็จักรยานบ้านธรรมดาเหมือนกับจักรยานแม่บ้านเขาเรียก cruiser ญี่ปุ่นอะไรประมาณนี้ครับคันแรกที่น้องทำอ่ะมันเป็นคันนู้นครับ
ครับผม คันนู้นอ๋อนี่คันนี้คันแรก
ใช่
ใช่ไหมฮะ ตัวนี้คือกี่ปีแล้วครับ
อันนี้ผมมีมาสิบกว่าปีแล้ว
ตัวนี้สิบกว่าปีแล้วเหรอ
ใช่ฮะ
คือตั้งแต่เปลี่ยนเปลี่ยนรูปลักษณ์นี่มาคือสิบปี
ตั้งแต่ตั้งแต่มีโครงธรรมดาแล้วก็ลองใส่เครื่อง
ครับผม
ครับแล้วก็เริ่มเปลี่ยนแฮนด์
ครับ
แล้วก็เริ่มหาบังโคลนสวยๆมาใส่เริ่มหุ้มเบาะครับก็เลยกลายเป็นแบบนี้
ครับผม แล้วส่วนอื่นที่เพิ่มเข้ามาอย่างเช่นพวกอย่างเงี้ยฮะ พวกแฮนด์แบบนี้
ก็เราเอาแฮนด์ไปบิดเกลียวฮะ
ครับผม
จริงๆทุกอย่างเนี้ยมันทำมาจากมือหมดเลยนะครับพี่
ฮะ
จริงๆครับ
ใช้มือเหรอ
ครับเพราะว่าเหล็กชิ้นนี้มันเป็นเหล็กชิ้นยาวๆฮะแล้วเราก็ล็อกหัวใช่ปะ
ครับผม ครับ
เราก็บิดท้ายเราใช้แรงบิดของคนเนี่ยแหละครับ
โอ้โหมันไม่น่าเชื่อว่าเป็นฝีมือคนเลยนะพี่
ครับ คำว่า low rider ก็คือ handmade นั่นเอง
แล้วใช้เวลาทำเจ้าตัวเนี้ยโดยเสร็จสมบูรณ์นี่ประมาณกี่วันกี่เดือนฮะพี่
ถ้าทำจริงจังอะครับผมว่าประมาณเดือนหนึ่งแต่ว่าใช่ผมทำไปเรื่อยๆเพราะว่าแต่ก่อนตังค์ไม่มีพี่ไปเรื่อยๆใช่ใช่ครับ
เดือนหนึ่ง ก็เรื่อยๆไปใช่ไหมฮะแน่นอนว่าเรื่องของงบประมาณเนี่ยเป็นอีกเรื่องหนึ่งแต่ผมอยากรู้นะ
ใช่ฮะ
ตัวเลขกลมๆนะพี่ถึงนะ
ใช่ฮะ
คันเนี้ย หมดไปเท่าไหร่ฮะ
ประมาณห้าหมื่นได้ครับพี่
โอ้ห้าหมื่นเลยนะแต่ตัวนี้ก็เป็นไฮดรอลิกเหมือนกันใช่ไหมฮะ
ครับ ไฮดรอลิกเหมือนกันฮะ
ไฮดรอลิกก็คือสามารถขยับได้
ได้ครับ
เต้นได้
ได้
ขี่ได้ไหมฮะ
เครื่องยนต์ก็ใช้ได้ครับ
เครื่องยนต์ก็ใช้ได้ขี่ได้ด้วย
ครับผม ได้ครับ
รับน้ำหนักได้เท่าไหร่ครับพี่
ก็คนเดียวครับรถสปอร์ต
อ่ะรถสปอร์ตคนเดียวอ่ะรถรถหรูต้องคนเดียวรถหรูเนี่ยและคันนู้นล่ะฮะคันนู้น
ครับผม <laughs> ครับ เอ่ออันนั้นสองนั่งได้สองคน
ราคาเท่าไหร่ สองคน
คันนั้นประมาณหกหมื่นกว่าครับพี่
หมื่นกว่าใช่ไหมฮะใช้เวลาทำเท่าไหร่ฮะนานไหม
ครับ นานมากครับ
กี่ปีได้
ปีกว่าๆครับ
ปีกว่าๆเลย
มันเลิกทำไปหลายรอบแล้วครับพี่
แต่ตอนนี้คือเสร็จแล้วใช่ไหมฮะ
ร้อยเปอร์เซ็นต์สมบูรณ์มาก
โอเค
ครับ
ร้อยเปอร์เซ็นต์สมบูรณ์มากคุณผู้ชมคงอยากจะเห็นวิธีการที่เขาแบบประกอบกัน
ครับ
วันนี้โชคดีมากครับผมคุยกับพี่ตึงพี่ตึงแบบใจดีมากเดี๋ยวจะถอดแล้วก็ประกอบพวกเราดู
ครับ
ว่าวิธีการทำอย่างคร่าวๆเนี่ยเป็นยังไงแต่แต่ตอนแรกที่ทำเนี่ยคือเป็นเดือนแล้วก็เป็นปีนะครับแต่ที่ทำเนี่ยคือแค่คร่าวๆให้เราดู
ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
นะฮะขออนุญาตนะพี่ตึงนะ
ครับผม
อ่ะเดี๋ยวไปดูกันครับว่าการประกอบรถนะฮะไฮดรอลิกแบบนี้เนี่ยจะเป็นยังไงไปดูกัน
แม่กว่าจะได้จักรยาน low rider สไตล์พี่ตึงแต่ละคันเนี่ยนะครับต้องขอบอกว่าไม่ง่ายเลย เพราะความยากก็คือการรวบรวมอะไหล่ชิ้นต่างๆของจักรยานอเมริกันหลายๆคันมาประกอบขึ้นนั่นเองครับแล้วก็ตอนนี้เนี่ยพี่ตึงกับเพื่อนๆก็เริ่มถอดชิ้นส่วนจักรยานไฮดรอลิกออกเป็นทีละชิ้นทีละชิ้นแล้วล่ะฮะเพื่อให้เราดูว่าจักรยานไฮดรอลิกเนี่ยมีส่วนประกอบสำคัญสำคัญอะไรบ้างครับ เอาละครับถอดจนเป็นชิ้นขนาดนี้แล้วเนี่ยนะครับคราวนี้ก็ต้องถึงเวลาประกอบกลับให้ดูแล้วด้วยและก็ชิ้นแรกที่พี่ตึงประกอบใส่เข้าไปนั่นก็คือเจ้าตัวถังรถจักรยานที่มีความพิเศษของมันคือการตีด้วยมือแหละครับคุณผู้ชมพี่ตึงเนี่ยนะฮะตีจนขึ้นรูปเป็นตัวถังอย่างที่เห็นและชิ้นส่วนต่อไปนั่นก็คือล้อจักรยานที่มีซี่ลวดเป็นเอกลักษณ์เฉพาะครับเพราะมันถูกบิดถูกดัดและก็ถักขึ้นมาด้วยมืออีกเช่นเดียวกันครับและส่วนสุดท้ายก็คือท่อเล็กๆที่อยู่บริเวณโช้คส่วนหน้าที่พี่ตึงบอกว่าได้ไอเดียมาจากการนั่งดูประตูรถเมล์นั่นก็คืออุปกรณ์ลมไฮโดรเมตริกอุปกรณ์สำคัญที่ทำให้จักรยานคันนี้เป็นจักรยานไฮดรอลิกอย่างสมบูรณ์นั่นเองครับ และตอนนี้ก็ประกอบเสร็จสวยงามเหมือนเดิมแล้วนะครับคุณผู้ชมแถมยังเคลื่อนไหวไปมาได้อีกด้วยครับผมเชื่อว่าใครที่ผ่านไปผ่านมาก็จะต้องรู้สึกทึ่งและก็ตื่นตาไปกับเจ้าจักรยานโลไรเดอร์คันนี้อย่างแน่นอนและช่วงหน้าครับกลับมาชมลีลาการเต้นระบำจากเจ้าจักรยานคันเก่งของพี่ตึงกันต่อนะครับ คุณผู้ชมครับเบรกที่แล้วเราได้เห็นที่มาของรถจักรยานไฮดรอลิกคันนี้ไปเรียบร้อยแล้วจักรยานที่พี่ตึงอยากจะทำความฝันให้กลายเป็นจริงและก็ทำมันได้สำเร็จจนเป็นจักรยานไฮดรอลิกคันที่สองของโลกเราไปติดตามกันต่อเลยนะครับว่าเจ้าพระเอกโลไรเดอร์รถจักรยานไฮดรอลิกคันนี้เนี่ยยังมีอะไรน่าทึ่งอีกบ้างครับ
โอ้ นี่นะครับคุณผู้ชมครับ
หลุดแล้วเนี่ย
นี่คือ โรไลเดอร์ฮะ
ครับผม
รถจักรยานไฮดรอลิกนะฮะที่พี่ตึงโชว์ให้เราดูเมื่อกี้ได้ไปดูการประกอบเรียบร้อยแล้วนี่คือมันสามารถขยับได้
ใช่ครับ
หลายคนอาจจะงงว่าเอ๊ะมันจะขยับได้ยังไงขยับโดยใช้ลม
ใช่ฮะ
ใช่ไหมฮะอันนี้เอ่อข้อจำกัดมันอยู่ตรงไหนบ้างครับพี่ตึงฮะ
ก็มีกระบอกลมหน้าสองตัว
ครับผม
แล้วก็ตัวรีโมทบังคับ
อ่าก็สามารถขยับได้กระบอกลมหน้า
แล้ว
ใช่ไหมฮะแบบนี้โอ้โห
ใช่ ใช่ครับ
เดี๋ยวนะพี่ตึงผมงงมากพี่ไปเรียนรู้พวกนี้เนี่ยมาจากไหนฮะ
ก็ที่บอกครับพี่ประตูรถเมล์ <laughs> ใช่ครับ
โอ้โหแบบประตูรถเมล์นะคุณผู้ชมเวลาก็แบบเลื่อนเข้าเลื่อนออก อย่างเงี้ยนะ
ใช่ครับใช่ครับ
ทักษะเดียวกันเลยโอเคเอาละฮะ
ใช่ครับ จะ
เอาละครับคุณผู้ชมเมื่อกี้เราได้ดูโชว์ไฮดรอลิกของจักรยานคันแรกไปแล้วนะฮะเดี๋ยวคันที่สองเนี่ยตัวนี้ก็ทำได้เหมือนกันแต่มันพิเศษกว่าคันแรกยังไงครับพี่ตัวนี้
ครับผม ได้ครับ ก็คือคันแรกแค่ขึ้นกับลงครับ
ครับผม
คันนี้ก็ basic ขึ้นกับลงเหมือนกันแต่ว่าเราสามารถหงายหลังได้เลย
ครับ มันขยับงานหลังอย่างนี้ได้เลยคือมันเต้นได้เลย
ได้ครับ ได้ครับ
สั่งได้เลย
ได้ครับ
ใช่ไหมครับตัวนี้เนี่ยมีความพิเศษอย่างที่ผมเห็นนะฮะมีที่นั่งสองสองสองเบาะ
ใช่ฮะ
สองคนอันนี้นั่งได้สองคนเหรอครับพี่
ใช่ครับ
โอ้พิเศษมากเลยเดี๋ยวไปดูนะฮะอ่าเชิญเลยครับพี่ตึง
ได้ได้ เออ โชว์เบาะก่อนฮะ
ฮะ โอ้โห
แล้วก็เป็นเบาะกลาง
นี่
ครับ
หูยเจ๋งมาก
ประมาณรถเต้นนั่นแหละครับ
อืม
ครับ อันนี้เนี่ยครับเป็น basic แรกๆเบื้องต้นครับ
ครับผมอันนี้เป็นแค่เบื้องต้นนะครับคุณผู้ชมอยากจะบอกว่าฝีมือของพี่ตึงเนี่ยไม่ธรรมดาเลยเราเห็นมาทั้งหมดสองคันพี่ตึงเนี่ยจริงๆถือว่าเป็นคนแรกในประเทศเลยป่ะครับที่ทำรถไฮดรอลิกแบบนี้ฮะ
เท่าที่ผม search ใน Google แล้วก็ Google ไม่น่าจะไม่โกหกคนแรกครับ
ครับผมคนแรกของประเทศไทยเลย
ของโลกไอ้คนที่สองของโลก
คนที่สองของโลกด้วย
จริงครับ
รถจักรยานไฮดรอลิกนะฮะเขามีฉายาให้พี่ตึงด้วยนะฮะฉายาพี่ตึงชื่อว่าอะไรฮะ
ใช่ฮะ King of Low Rider ครับ
King of Low Rider นี่ฉายานี้เนี่ยไม่ใช่ว่าได้กันง่ายๆนะครับแน่นอนว่ามีรางวัลเนี่ยมาการันตีกันเยอะ
ครับ ครับ
เดี๋ยวจะมาพูดถึงเรื่องรางวัลแต่ว่าตอนนี้เนี่ยอย่างที่สัญญากันเอาไว้ว่าเดี๋ยวเราจะได้ดูการ battle กัน
ครับผม
ซึ่งก็จะมีบรรดาเพื่อนๆของพี่ตึงบรรดาน้องๆพี่ๆ
ครับ
นะฮะมา battle กัน
ครับ
เดี๋ยวเป็นยังไงเดี๋ยวไปดูเลยฮะ
ครับ
เป็นยังไงครับคุณผู้ชมครับกับการโชว์ battle นะครับของพี่ๆนะฮะเพื่อนๆพี่ตึงทั้งหมดเลยทุกคนนะครับจริงๆแล้วเนี่ยกว่าที่จะได้สิ่งนี้มาเนี่ยนะครับไม่ใช่ธรรมดาเขามีรางวัลมาการันตีด้วยพี่ตึงบอกได้ไหมฮะว่าพี่ตึงเนี่ยไปประกวดเวทีไหนมาบ้างฮะ
ก็หลักๆเลยของโค้กงานอเดไบ
ครับผม
ครับ แล้วก็เป็นงานกลุ่มเป็นงานป้อมพระสุเมน
ครับ
ฮะ
ได้ที่เท่าไหร่มาฮะ
ได้ที่หนึ่งหมดเลยครับ
ได้ที่หนึ่งหมดเลย
จนทุกวันนี้เขาจัดงานล่าสุดเขาไม่เชิญผมแล้ว
วันนี้เนี่ยขอบคุณพี่ตึงแล้วก็พี่ๆน้องๆทุกคนด้วยนะฮะขอบพระคุณมากครับขอบพระคุณครับขอบพระคุณครับขอบพระคุณครับขอบคุณครับ
ครับ ครับครับ
Made in Thailand.
ได้นั่งรถของพี่ถือว่าเป็นเกียรติมากครับ <laughs> พี่ครับผมต้องถามจริงๆสาเหตุนะฮะที่เขาบอกว่าพี่เนี่ยนะฮะแต่งรถประชดรักเนี่ยมันคืออะไรครับ
ครับผม คือแต่งอย่างนี้นะครับ คือผมติดแบล็คลิสต์นะครับ
ครับ
เอ่อได้เลิกลากับแฟนไปทีนี้ก็ไม่มีรถใช้
ครับ
เอ่อก็ไม่มีคนมองเลย ผมก็เลยไปซื้อรถเก่าๆมานะฮะ
ครับผม
เอ่อราคาสามหมื่นกว่าบาท
ครับ
ก็มาแต่งอย่างนี้ครับ ว่าจะไม่ให้เหมือนใคร
ครับผม
ในโลกนี้